Netflix เตรียมแฉภารกิจมืดกลางกรุงกับผลงานซีรีส์ไทยเรื่องล่าสุด Bangkok Breaking มหานครเมืองลวง สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ ATC Film News รายการที่จะพาผู้ชมไปรับรู้ข่าวสารแวดวงภาพยนตร์และซีรีส์ที่จะมาอัปเดตให้ผู้ชมได้ดูกัน Netflix เตรียมแฉภารกิจมืดกลางกรุงกับผลงานซีรีส์ไทยเรื่องล่าสุด Bangkok Breaking มหานครเมืองลวง โดยมีผู้กำกับอย่างก้องเกียรติโขมสิริและผู้อำนวยการผลิตอย่างปราบดายุน Bangkok Breaking เป็นซีรีส์แนวแอคชั่นและระทึกขวัญที่นำเสนอภาพของกรุงเทพในมุมมองที่แตกต่างออกไป ซึ่งผู้ชมได้ขบคิดและได้หาคำตอบให้กับตัวเองว่าแท้จริงแล้วมหานครแห่งนี้เป็นเมืองหลวงหรือเมืองลวงกันแน่ นอกจากเนื้อหาที่ค่อนข้างจริงจังและเข้มข้นจนนับว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ Netflix ที่น่าจับตามองแล้ว ในด้านของงานโปรดักชั่นซีรีส์เรื่องนี้ยังถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของไทยที่ทำในระบบ เอช ดี อาร์ เพื่อเพิ่มขีดสุดของอรรถรสที่ตั้งใจจะให้ผู้ชมได้เต็มอิ่มไปกับทุกอารมณ์ของตัวละคร โดยได้นักแสดงนำอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศรับบทเป็นวันชัยหนุ่มต่างจังหวัดที่ตั้งใจจะเดินทางเข้ามาในกรุงเทพเพื่อทำงานหาเงินส่งกลับไปจุนเจือครอบครัว แต่ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่นำเขาสู่เส้นทางอันตรายในเมืองหลวงแห่งนี้ จากจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความหวังกับครั้งแรกในเมืองหลวง เขากลับเห็นความฝันพังทลายลงต่อหน้าต่อตา และต้องเผชิญกับเรื่องราวมากมาย ซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้งทางความคิดและความเชื่อของตนเพื่อที่จะเปิดโปงคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ทั้งหมดเขาจึงออกค้นหาความจริง Bangkok Breaking มหานครเมืองหลวง ร่วมไขข้อสงสัยของเบื้องหลังภารกิจมืดและตีแผ่ความจริง พร้อมกัน ยี่สิบสาม กันยายนนี้ทาง Netflix เท่านั้น จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับข่าว Netflix เตรียมแฉภารกิจมืดกลางกรุงกับผลงานซีรีส์ไทยเรื่องล่าสุด Bangkok Breaking มหานครเมืองหลวง ถ้าหากชอบข่าวนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข่าวเด็ด เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ณละลานตา งามแสนงามงอนามสมญาเมืองเทพสร้างมา
นายไม่ควรมาเลยว่ะ
จึงงามวิไลโอ้กรุงเทพเมืองฟ้าอมร